สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเส้นทาง channel วันนี้ ก็จะมาในโหมด ใน คนเมืองนะครับ ก็จะทำ YouTube เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ การใช้ชีวิต ขับขี่รถจักรยานยนต์ในเมืองนะฮะ ชีวิตก็จะมีอยู่สองแบบ <laughs> แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะฮะ ชีวิตผมก็จะมี ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดนะฮะต่างจังหวัดก็จะเป็นก็จะถ่ายเกี่ยวกับการเกษตร เกษตรอินทรีย์ 100% นะ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งของชีวิตของผมก็จะอยู่ใช้ชีวิตในกรุงเทพนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับการขับขี่จักรยานยนต์ในกรุงเทพนะฮะ งานหลักของผมก็จะทำงานเป็นอยู่ในกรุงเทพนะครับ ถ้าวันหยุดก็จะไป ช่วยแม่กับพี่สาวทำสวนที่ต่างจังหวัดนะฮะที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ก็ทำงานในเมืองแล้วก็เรียนหนังสือด้วยฮะ เรียนต่อ เรียนที่ม.รามนะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ ให้จบปริญญาตรีนะ เพื่อจะได้มีใบเบิกทางขึ้นไปอีก ระดับหนึ่ง ก็อย่าเบื่อกันนะฮะ <laughs> ก็ YouTube ก็จะมีทั้งการทำการเกษตรแล้วก็ ขับขี่รถกรุงเทพทั้งจักรยานยนต์แล้วก็ รถใหญ่นะ จักรยานยนต์ที่ผมขับอยู่นี่ก็จะเป็น Suzuki V-STROM นะ ปี 2018 ถือว่าขับดีมากครับในเมือง คล่องตัวดีนะแต่ก็อาจจะไม่เท่ารถเล็กอย่างพวกเวฟพวก automatic พวก100ไม่เกิน125 ซีซีหรือ150 ซีซีครับก็อาจจะ ยังสู้ไม่ได้ครับแต่ถ้าเจอทางโล่งๆหน่อยก็ ไปได้เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็มาเอาหนังสือเรียนนะฮะ หนังสือเรียนอ่านเตรียมสอบซัมเมอร์นะฮะ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็น โหมดการเรียนฮะ เรียนหนังสือ ทำงานด้วยเรียนไปด้วยนะฮะ โอกาสของเราไม่เหมือนกัน บางคนก็มีโอกาสเรียนหนังสือครับพ่อแม่ส่งเรียนแต่ผมก็ ต้องพึ่งตัวเองฮะตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายมา รับหนังสือเรียนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะกลับบ้านกันละ ไม่อยากจะบอกว่า ลาดพร้าวรถติดมากนะฮะ ดูก็รู้ครับว่าติดมากแค่ไหนยาวเหยียดเลยฮะ ผมนั้นระวังอย่างเดียวกระจกมองข้างรถใหญ่ เฉียวเลยนิดนึง นะฮะ ขอเสียเปรียบถ้าเจอเวฟ อยากจะให้เวฟไปก่อนด้วยซ้ำ แต่หาทางหลบก่อน โห ให้เวฟไปก่อนนะเอาไปไม่ได้ ไปไม่ได้เราก็จะไม่ฝืนนะ ให้คนที่ไปได้เข้าไปก่อน เพื่อที่มันจะได้ไม่ตันกันอยู่นะ ถ้าผมไปได้ผมก็ไปผมไม่ได้ผมก็หาทางหลบให้ เงี้ยมันจะไปลำบากนะ โอเคขยับให้ฮะ ดูว่าเราไปไม่ได้รถใหญ่เขาก็จะขยับให้ แต่ตรงนี้เราไปไม่ได้นะ ดูสภาพแล้วไปได้ไหม ไปได้ครับไปได้ โหแม่เจ้า ติดไงครับ จอดตุลันดีกว่า ให้รถเล็กก็ไปได้ก็ไปฮะ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่ แยกรัชดาลาดพร้าวนะ อากาศก็ร้อน ขนาดเสื้ออากาศมีรูนะโอ้โหยังร้อนขนาดนี้ ถ้าใส่เสื้อคลุม ปกติทั่วไปไม่อยากจะพูดถึงนะ เหงื่อชุ่มแน่นอนนะ ถ้าใครดูคลิปอยู่นะ ก็จะแปลกใจนี่นะครับ ทำไมคลิปมีทั้งขี่บิ๊กไบค์แล้วก็ทำเกษตร ไม่ต้องแปลกใจครับ นั่นคือวิถีชีวิตของผมเองนะ ถ้าอยู่กรุงเทพก็จะขี่บิ๊กไบค์นะ ขี่บิ๊กไบค์ทำงานนะ หรือทำธุระอะไรเงี้ยก็จะมี ขี่บิ๊กไบค์ไปโน่นไปนี่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ถ้าวันไหนผมหยุดนะโหมด วันหยุดกลับบ้านต่างจังหวัดนะ ผมก็จะ เข้าโหมดการเกษตรเต็มตัวนะ การเกษตรอินทรีย์นะ การทำปุ๋ยหมักการตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ย ใส่ปุ๋ยปลูกกล้วย ถ่ายแม่ถ่ายพี่สาว ทำผักส่งแม่ค้านะ ถ่ายไปเรื่อยนะถ้ากลับบ้านก็จะอยู่แต่สวนนะ ธรรมชาติดีครับชอบ อยู่ในสวนก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คลายเครียด มัน ถ้าผมกลับบ้านแล้วไปอยู่สวนคือผมรู้สึกว่าผม โล่งอะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ปล่อยชีวิตไปตามธรรมชาตินะให้บ้านต่างจังหวัดแต่ในเมืองก็ ชีวิตก็จะวุ่นวายนะ ทุกอย่างคือการแข่งขันนะ มีอุบัติเหตุนะ ขอให้ปลอดภัยนะฮะคนที่ประสบอุบัติเหตุขออย่าได้เป็นอะไรมาก เหมือน ข้างหลังมองกระจกหลังไปเหมือนจะมี CB 500 เองนะ ตามตูดมา ก็ ก็เห็น มีอยู่โพสต์หนึ่งนะเขาบอกว่าทำไมเบรกมอไซค์บิ๊กไบค์ หรือเบรก V-Strom เบรกหลังทำไมมันไม่หนึบนะฮะ ต้องเข้าใจใหม่นะฮะว่าเบรกหลัง หนึบไม่ได้นะครับเพราะว่าเบรกหลังใช้ในการควบคุมรถเวลาเราขับขี่อย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยในการ ช่วย engine brake อีกทางหนึ่งนะฮะ ถ้าเบรกหนึบ <laughs> อาจจะเสียหลักได้ควบคุมรถไม่อยู่นะฮะ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยครับก็ ช่วยมาคอมเมนต์แนะนำ ด้วยนะฮะว่าการขี่บิ๊กไบค์ในเมืองขับขี่ปลอดภัยมันเป็นยังไงฮะ ผมก็ พูดตาม ความรู้ผมที่รับมานะอาจจะมีผิดมีถูกบ้าง ก็ขออภัยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่องเส้นทาง channel เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ขอบคุณครับ